สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นบทใหม่กันนะคะ จะเป็นเรื่องระบบสมการนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดใบความรู้ที่ 1 ตามที่ครูแจกเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องกราฟและคำตอบของสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะคะ ขั้นแรกเนาะเราจะต้องมารู้ก่อนว่าสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรเนี่ยมีรูปแบบเช่นใดนะคะ ก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 ก็จะมี 2 ตัวแปรใช่ไหมคะ มีตัวแปร x แล้วก็ตัวแปร y นะคะ เขาก็เลยเรียกว่าเป็นสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนั่นเอง ซึ่งค่า a ค่า b ค่า c เนี่ยเป็นค่าคงที่ ซึ่ง a และ b เนี่ยไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน ถ้าเป็นศูนย์พร้อมกันมันก็จะไม่เหลืออะไรเลย ก็จะเหลือแค่ c อย่างเดียว ดังนั้นก็จะไม่เป็นสมการนะคะ ก็เลยต้องบอกว่า a และ b เนี่ยต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกรอบสี่เหลี่ยมสีดำนี้นะคะ เขาบอกว่าเมื่อ x และ y แทนจำนวนจริงใดๆ กราฟของสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรจะเป็นเส้นตรงนะคะ จะเป็นเส้นตรงนั่นเอง เขาบอกว่าซึ่งเราสามารถหาคู่ลำดับ x y ที่สอดคล้องกับสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรได้มากมายนับไม่ถ้วน โดยคู่อันดับ x y เนี่ยจะต้องเป็นจุดอยู่บนเส้นตรง เราเรียกคู่ลำดับที่สอดคล้องเหล่านั้นว่าคำตอบของสมการ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าคู่ลำดับไปเป็นคำตอบของสมการยังไงนะคะให้นักเรียนดูตัวอย่างที่ 1 ตามครูเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 บอกว่าจงพิจารณาคู่อันดับ -5 แล้วก็ 9 เป็นคำตอบของสมการ x บวก y เท่ากับ 4 หรือไม่ สิ่งที่เราต้องรู้ขั้นแรกคือ -5 เนี่ยเป็นค่าของคู่อันดับ x และ 9 เนี่ยเลข 9 นะคะ เป็นค่าของ y นั่นเอง วิธีทำนะคะ เราก็แทนค่า x เท่ากับ -5 แล้วก็แทนค่า y เท่ากับ 9 ในสมการที่โจทย์ให้มา ซึ่งสมการที่โจทย์ให้ก็คือสมการ x บวก y เท่ากับ 4 นั่นเอง โอเค อะไรเป็น x ให้แทนด้วย -5 และอะไรที่เป็น y ให้แทนด้วยเลข 9 นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ -5 บวก 9 เท่ากับ 4 หนูก็มาดูว่าด้านซ้ายเนี่ย -5 บวก 9 เนี่ยเท่ากับ 4 จริงไหมเนาะก็เท่า ถ้ามันเท่ากันก็แสดงว่าเป็นสมการที่เป็นจริง ถ้าสมการเป็นจริงแสดงว่าเป็นคำตอบของสมการนั้นนั่นเองนะคะ โอเค เมื่อเรา ดูตัวอย่างที่ 1 ไปแล้วเรามาลองทำตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ เขาบอกว่าจงพิจารณาคู่อันดับ 3 และลบ4เนี่ยเป็นคำตอบของสมการ 2x บวก 3y เท่ากับลบ6หรือไม่ วิธีทำเราก็ต้องแทนค่า x เท่ากับอะไรคะ x เท่ากับคู่อันดับตัวหน้าก็คือ 3 นั่นเอง และแทน y แทนค่า y เท่ากับคู่อันดับตัวหลังคือลบ4นั่นเอง ในสมการที่โจทย์ให้มา โจทย์ให้สมการคือ 2x บวก 3y เท่ากับลบ6นะคะ จากนั้นอะไรที่เป็น x ให้แทนด้วยเลข 3 เราก็มาเขียนเลย จะได้ 2 โอเค อะไรที่เป็น x เราให้แทนด้วยเลข 3 ก็คือ 2 คูณ 3 บวกกับ 3 คูณ y y เราแทนในที่นี้คือลบ4นั่นเอง แล้วก็ตามสมการก็คือเท่ากับลบ6นะคะ ที่เป็น 3 คือค่าของ x ที่เป็นลบ4คือค่าของ y นะคะ จากนั้นเราก็มาคำนวณหา 2 คูณ 3 ได้ 6 บวก 3 คูณลบ4 3 4 12 ใช่ไหม มีลบก็ใส่เครื่องหมายลบด้วย แล้วก็ลอกสมการมา จากนั้นเราไปคำนวณหาด้านซ้ายด้านนี้ 6 ไปบวกกับลบ12 ได้เท่าไหร่คะ ได้ลบ6นั่นเอง ลบ6เท่ากับลบ6ก็เป็นสมการที่เป็นจริง ถ้าเป็นจริงต้องเป็นคำตอบใช่ไหมคะ โอเค ดังนั้นเราสรุปก่อน ดังนั้นคู่อันดับอะไรเอ่ยที่โจทย์ให้คือ 3 กับลบ4 ถ้าเป็นจริงก็เป็นคำตอบใช่ไหมคะ เป็นคำตอบของสมการ 2x บวก 3y เท่ากับลบ6นั่นเอง โอเคเนาะ สิ่งที่เราต้องรู้ขั้นแรกก็คือรู้ว่า 3 เนี่ยคือค่าของ x ลบ4คือค่าของ y จากนั้นไปแทนค่าในสมการนะคะ โอเค เรามาลองดูตัวอย่างที่ 3 กันบ้างเนาะมาดูนะคะ ตัวอย่างที่ 3 บอกว่าจงพิจารณาว่าคู่อันดับ 3 และ 1 เนี่ยเป็นคำตอบของสมการ x ลบ 2y เท่ากับ 6 หรือไม่ 3 เป็นค่าของตัวแปรอะไรเอ่ย 3 เป็นตัวแปร x และ 1 เป็นตัวแปรอะไรคะ 1 เป็นตัวแปร y นั่นเอง เราก็เริ่มวิธีทำก็คือแทนค่า x เท่ากับ x เท่ากับอะไร เท่ากับ 3 นะคะ และแทนค่า y เท่ากับ 1 ใช่ไหมคะ ในสมการ x ลบ 2y เท่ากับ 6 จะได้ x ในที่นี้คือ 3 นั่นเอง ลบ 2 y คือ 1 เท่ากับ 6 เราก็มาคำนวณด้านซ้ายของเรานะคะ 3 เป็นค่าคงที่เขียนไว้ก่อน 3 ลบ 2 คูณ 1 ได้ 2 เท่ากับ 6 เราก็มาคำนวณด้านซ้ายต่อ 3 ลบ 2 เหลือ 1 นั่นเอง 1 เท่ากับ 6 จริงไหมคะ ไม่จริง ก็แสดงว่าไม่ เป็น สมการ ที่จริง ดังนั้น ไม่ สมการไม่จริงก็แสดงว่าไม่เป็นคำตอบนะคะ ดังนั้นคู่อันดับ 3 1 ไม่เป็น คำตอบ ของสมการที่โจทย์ให้มาคือ x ลบ 2y เท่ากับ 6 นั่นเอง จาก 3 ข้อที่ผ่านมาสิ่งแรกที่หนูต้องรู้ก็คือ โจทย์ให้คู่ลำดับอะไรมานะคะ แล้วก็นำคู่ลำดับนั้นไปแทนค่าในสมการ ถ้าสมการเป็นจริงก็เป็นคำตอบ แต่ถ้าสมการไม่เป็นจริงก็ไม่เป็นคำตอบนะคะ ค่ะ เมื่อครูสอน เรื่องการหาคำตอบของสมการเชิงเส้น2ตัวแปรไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกทักษะกันบ้าง โจทย์สั่งว่าจงพิจารณาคู่อันดับ x y ที่กำหนดให้ว่าเป็นคำตอบของสมการหรือไม่ เดี๋ยวครูทำตัวอย่างข้อที่1ให้ดูนะคะ ตัวอย่างข้อที่1เนี่ยโจทย์เขาบอกว่าคู่อันดับ 2 และ 0 เป็นคำตอบของสมการ y เท่ากับลบ2 x บวก4หรือไม่ ขั้นแรกเรามาเขียนวิธีทำก่อนค่ะ วิธีทำ แทนค่า ในที่นี้คู่อันดับ 2 0 2 เป็นค่าอะไรคะ เป็นค่า x และ 0 เป็นค่าอะไรเอ่ย 0 เป็นค่าของ y แสดงว่าเราต้องแทน x เท่ากับ 2 และ y เท่ากับ 0 ในสมการ y เท่ากับลบ 2x บวก 4 โอเค เราเริ่มไปแทนค่าได้เลยค่ะ ก็จะได้ y ในที่นี้คือ 0 เท่ากับลบ 2 เขียนไว้ก่อน x คือ 2 นั่นเอง แล้วก็ไปบวก 4 จากนั้นด้านขวาด้านซ้ายของเราคือ 0 เท่ากับใช่ไหมคะ เรามาคำนวณด้านขวากันลบ 2 ไปคูณ 2 2 คูณ 2 ได้ 4 แต่เครื่องหมายไม่เหมือนกัน เครื่องหมายต่างกันต้องติดลบไว้ ก็กลายเป็นลบ 4 ไปบวก 4 นะคะ บรรทัดต่อมา 0 เท่ากับลบ4บวก4ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ได้ 0 สมการเป็นจริงไหมเอ่ย 0 เท่ากับ 0 จริงเนาะ สมการ เป็นจริง สมการเป็นจริงดังนั้นอะไรคะ ดังนั้นคู่อันดับ 2 0 สมการเป็นจริงก็เป็นคำตอบนั่นเอง เป็นคำตอบของสมการ y เท่ากับลบ 2x บวก 4 เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่ 1 เนาะ ต่อมา ข้อที่ 2 ก็ให้มาเหมือนเดิมเลย ให้คู่อันดับมา เขาถามว่าเป็นคำตอบของสมการที่โจทย์ให้มาไหม เดี๋ยวข้อที่เหลือให้หนูฝึกทำเป็นการบ้านนะคะ อย่างข้อที่ 2 เนี่ย ค่า x คือเท่าไหร่เอ่ย x คือ 8 นั่นเอง และ y คือ y ก็คือตัวหลังก็คือ 5 นะคะ หนูก็แทนค่า x เท่ากับ 8 และ y เท่ากับ 5 ลงไปในสมการนะคะ ข้อที่ 3 และข้อที่ 4 ก็ทำลักษณะเช่นเดียวกันนะคะ ก็วันนี้เรื่องกราฟและคำตอบของสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรก็มีเท่านี้นะคะ